พายุ2ฝั่งไทย จังหวัดเสี่ยงฝนตกหนัก 6 วันติด ประกาศด่วนรายชื่อจังหวัดออกมาแล้ว สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับพยากรณ์อากาศกับแอดมิน รุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมครับพ่อแม่พี่น้องหลายท่านอาจจะทราบกันแล้ว แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องอีกบางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาของไทยบ้านเรานั้น ได้ประกาศแจ้งเตือนออกมาเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการนะครับ ประกาศแจ้งเตือนปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณประเทศไทยแล้วก็คลื่นลมค่อนข้างแรง ในบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบนแล้วก็อ่าวไทยตอนบน มีผลกระทบตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับ ใช่ครับ ตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคมเป็นต้นไป จนถึงช่วงต้นเดือนหน้าเลย 3 กันยายน 2566 นั่นเองครับ ลักษณะอากาศตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปแนวของร่องมรสุมกำลังแรงจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณทางภาคเหนือของทางประเทศไทย รวมถึงทางภาคอีสานของบ้านเราและทางภาคกลางของประเทศไทยนั่นเองครับ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทางทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยนั้นจะมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้เองครับจึงทำให้ในประเทศไทย ปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้นและจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่แอดมินขอเน้นย้ำว่าหลายพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งนะครับ ก็ขอให้ประชาชนนั้นให้ระวังอันตรายจากปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมาก และปริมาณของฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ แล้วก็น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมทั้งต้องเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองจังหวัดที่คาดการณ์ว่าตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคมเป็นต้นไป จนถึงช่วง 3 กันยายนนะครับ เราจะมาเริ่มต้นกันนะครับ จังหวัดที่คาดว่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงตามประกาศล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ในช่วงของวันที่ 29 นะครับ เริ่มกันที่ภาคเหนือเลยนะครับ มีจังหวัดเชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และทางเพชรบูรณ์นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนั่นเองครับ ภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด ภาคใต้จังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต จากนั้นในช่วงวันที่ 30 สิงหาคม 2566 บริเวณทางภาคเหนือพื้นที่เสี่ยงคือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ จังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และทางเพชรบูรณ์ ภาคอีสาน จังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ภาคใต้จังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต จากนั้นในวันที่ 31 สิงหาคม 2566 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายประจำเดือนสิงหาคมนะครับ บริเวณทางภาคเหนือพื้นที่เสี่ยงครับ คือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และทางเพชรบูรณ์นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ภาคใต้จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง จากนั้นในช่วงต้นเดือนกันยายน ตั้งแต่ช่วงวันที่ 1 ถึง 3 กันยายน ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา บริเวณทางภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ จังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และทางเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ภาคใต้ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ สำหรับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบนแล้วก็อ่าวไทยตอนบนนั้น จะมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนทางทะเลอันดามันตอนล่าง อ่าวไทยตอนล่างทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเดินเรือ ในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือ ในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองในระยะนี้ไว้ด้วยสำหรับเรือเล็กบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบน และอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งอันหนึ่ง พายุไต้ฝุ่นเซาลา บริเวณทางมหาสมุทรแปซิฟิก หรือทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของทางประเทศฟิลิปปินส์ คาดว่าจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ทางตอนบน ในช่วงระหว่างปลายเดือนสิงหาคมถึงต้นเดือนกันยายนนี้ และจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งทางตะวันออกเฉียงใต้ของทางประเทศจีน คาดการณ์ว่าจะขึ้นฝั่งในช่วงวันที่ 2-3 กันยายน 2566 นี้ โดยพายุลูกนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศในประเทศไทยโดยตรง ขอเน้นย้ำไม่ส่งผลโดยตรง แต่จะส่งผลทางอ้อมต่อไป ก็ขอให้ประชาชนผู้ที่มีแผนการเดินทางไปในบริเวณดังกล่าว ขอให้ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางในระยะนี้ไว้ด้วย ทางทีมงานของแอดมินจึงขอเรียนมาให้ทราบโดยทั่วกัน หากมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการอัปเดตแอดมินจะนำข้อมูลนี้มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับชมรับฟังกันอีกครั้งในคลิปถัดไป สุดท้ายนี้หากท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมก็มีเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ